โทษโทษโทษ เพิ่งตื่นอ่ะ ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไม่บอก
เอาเว้ย
ไอ้เหี้ยมันก็เล่นด้วยกันนะมันก็ ไม่บอกอ่ะไอ้เหี้ยทีหลังบอกก่อนดิ
ผมบอกทันเดี๋ยวน่าตีตายแล้วอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมา กระมวลกระมวลกระมวลเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เจ๊
เร็ว
คือความผิดกูใช่ป่ะไอ้นาย
ว่าสอง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ว่าเจ็ดว่าเจ็ดด่วนตรงนี้ใช้เด้งชุบพี่เวลแล้ว
ที่ไหน
ทำไมมานอน
airdrop
ทำไมมานอนตรงนี้ อันเน่
ดีมากดีมากกระมวลดีมากกระมวล
เลยที่ไปไหน
เฮ้ยเอามิลีเอ็ดเต็มตา
ขอโทษ อืม
ไอ้เหี้ยนายตอบกูดิมันคือความผิดกูใช่ป่ะ
เกิดอะไรขึ้น
กูถามว่ามันคือความผิดกูใช่ป่ะไอ้นาย
เฮ้ยแล้วมาหัวร้อนอะไรอ่ะแล้วแต่จะคิดเลยถ้าเป็นอย่างเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาพูดตึงเหี้ยอะไรอ่ะ
มัดเก็บก่อนดิ
ผมบอกผมไม่ได้ตีเล่นพี่
ใจเย็น
เอ้ยแยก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 
เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
แล้วแต่จะคิดเลย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ดีต่อหมอเองไอ้เหี้ยแล้วตีเล่นแล้วมาตายไอ้เหี้ยแล้วมาโวยวาย
บอกว่าผมไม่ได้ตีเล่นคนตีเล่นคนอื่นผมมาชุบให้เนี่ย เฮียกูชุบกูก็ผิด
อะไรกันเนี่ยโหล
ไอ้ถ้าแค่เนี้ยพี่โมโหพี่ปล่อยไปเลยพี่
เล็กน้อย
เล็กน้อยเล็กน้อยพี่
ไร้สาระจัด
เหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
เป็นเหี้ยอะไรตึงเหี้ยอะไรแต่กู
พี่เชื่อกลับมานี่ดิ
เหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงตึงเหี้ยอะไรแล้วมึงตึงเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงอยู่ในวง
อะไรเนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
โอ้โตๆกันแล้วพี่เอ้ย
โอ้ย
คือเป็นอะไรกัน
บอกแกนิดแกหน่อยแกก็ไม่พอใจเนี่ย